หุ้นของ YG นะคะยังคงตกอย่างต่อเนื่องค่ะ แม่ๆค่ะเอาเรื่องนะคะคราวนี้ ถ้าไม่ปฏิบัติต่อลิซ่าดีๆค่ะ งานนี้ค่ะบอกเลยนะคะว่ายาวค่ะ ก็ขอสรุปประเด็นสั้นๆนะคะสำหรับเรื่องนี้นะสำหรับคนที่ไม่ทันค่ะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องเนี่ยมันเกิดมาจากนะคะว่าช่วงนี้ค่ะ YG เนี่ยปล่อยงานที่หยาบออกมานะคะ จนแม่ๆจีนเนี่ยเขาทนไม่ไหวค่ะ ซึ่งปกติเนี่ยแม่จีนนะคะกับแบรนด์ต่างๆเนี่ยเขาจะทำงานร่วมกันนะคะ มีการบีฟกันค่ะว่างานนั้นจะปล่อยวันไหนนะคะ ต้องการ hot search อะไรแท็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่งานนี้ค่ะแฟนจีนนะคะ แม่จีนเนี่ยค่ะเขาออกมาแฉนะคะว่า YG ค่ะไม่ให้ความร่วมมือนะคะ แล้วก็ผิดคำพูดกับแบรนด์เนี่ยหลายครั้งค่ะ ก็ดูขนาดนะคะอย่างงานของดาวนี่เนี่ยรูปนะคะที่ทาง YG ควรจะส่งรูปให้ใหม่ค่ะ แต่ก็ไม่ส่งนะคะ กลายเป็นว่าลิซ่าต้องใช้รูปเดิมๆนะคะในการโปรโมทดาวนี่แบบนี้ค่ะ แม่เห็นแบบนี้ก็รู้สึกว่ามันก็ห่วยจริงๆนั่นแหละค่ะ เพราะว่าค่าจ้างไม่ใช่ถูกๆนะคะ มันไม่ใช่แค่บาท2บาทอย่างแน่นอนค่ะ เขาก็คงอยากได้รูปใหม่ๆอะนะ แต่ว่าพอมันไม่มีก็เลยต้องใช้รูปเก่าในการโปรโมทอะค่ะ ก็หลังจากนั้นนะคะ ตอนนี้ค่ะแม่จีนนะคะ เริ่มเปิด donate แล้วนะทั้ง base ไทยนะคะบ้านไทยแล้วก็บ้านฟิลิปปินส์ค่ะ ก็เข้าร่วมด้วยนะคะ ที่จะหารถแห่ค่ะไปที่ YG ค่ะ แต่รู้สึกว่าบ้านที่เกาหลีเนี่ยจะไม่เห็นด้วยนะคะกับรถแห่แล้วก็ข้อเรียกร้องค่ะ เขาก็เลยบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ขอยุติก่อนนะ แล้วก็ใครอยากจะทำเนี่ยจะส่งต่อไปให้แล้วกันนะคะ ส่วนทางบูการีค่ะ หลังจากที่แม่จีนเนี่ยฟาดแบบนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะก็ออกมาประกาศแล้วนะคะ ว่ากำลังจะมีแคมเปญใหม่นะกับน้องลิซ่านะในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ค่ะ ก็บอกว่าให้ใจเย็นๆนิดนึงนะ ซึ่งจริงๆก็เห็นใจทางบูการีเขาเหมือนกันนะคะ โดยส่วนตัวคิดว่าเขาอาจจะเคือง YG เหมือนกันนะ เพราะดูจากรูปนะคะที่ส่งมาเห็นใช่ไหมว่ารูปนี้นะคะมันมีการติดนีออนด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆไม่รู้เหมือนกันว่าไอตอนส่งไปเนี่ยมันติดมือช่างภาพด้วยหรือเปล่านะ คือภาพที่เอาไปใช้งานนะมันไม่ควรจะติดอย่างอื่นนอกจากตัวแบบใช่ไหมล่ะ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ เห็นแล้วก็ปวดใจมากๆเลยนะคะ และล่าสุดนะคะ หุ้นของทาง YG ค่ะ ยังคงดิ่งลงอย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นวันที่ 2 แล้วค่ะ ก็ลดลงนะคะกว่า 4.31% กันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนแม่ๆค่ะ ก็ยังคงประกาศจุดยืนนะคะ ว่าจะไม่หยุดค่ะ จนกว่า YG นั้นจะปรับปรุงตัวนะคะ งานนี้ค่ะบอกเลยนะคะว่าแม่ๆจีนเขาเอาจริงค่ะ ฟาดแรงจริงๆนะคะแอดก็มาอัปเดตนะคะ ความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า